สวัสดีค่ะ พบกับอภิสราอีกครั้งนะคะ กับรายการ Hua Seng Heng News Update ค่ะ ในวันที่ 15 เมษายนค่ะ วันนี้จะมีอะไรมาอัปเดตนะคะ สามารถติดตามชมกันได้เลยนะคะ วันนี้ราคาทองคำสปอตในช่วงกลางวันเกิดแรงเทขายทำกำไร หลังจากที่ปรับตัวขึ้นแรงในระดับสูงสุดที่บริเวณ 1,746 ดอลลาร์ อย่างไรก็ตามนะคะ ราคาทองคำยังคงมีความน่าสนใจค่ะ ในขณะที่ IMF นะคะ ก็ได้มีการปรับลดการคาดการณ์ของเศรษฐกิจโลกปีนี้หดตัว 3% จากผลกระทบการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ซึ่งมีสมาชิกกว่า 90 ประเทศ จากทั้งหมด 189 ประเทศ เรียกร้องขอความช่วยเหลือทางการเงินจาก IMF ปีนี้ นอกจากนี้นะคะ IMF ยังชี้ว่าเศรษฐกิจโลกในปีนี้นะคะ จะประสบกับวิกฤตการเงินที่รุนแรงที่สุดนับตั้งแต่เกิดภาวะเศรษฐกิจตกต่ำครั้งใหญ่ในช่วงทศวรรษ 1930 สำหรับคืนนี้สหรัฐจะมีการเปิดเผยรายงานสรุปภาวะเศรษฐกิจของเฟดทั้ง 12 เขตค่ะ ที่จะสะท้อนให้เห็นว่าภาวะเศรษฐกิจสหรัฐในช่วง 1-2 เดือนที่ผ่านมาได้รับผลกระทบอย่างหนักจากไวรัสโควิด -19 นะคะ นอกจากนี้นะคะสหรัฐจะมีการประกาศยอดค้าปลีกเดือนมีนาคม ตลาดคาดการณ์ว่าจะลดลง 8.0% แย่ลงจากเดือนกุมภาพันธ์ลดลง 0.5% ดัชนีการผลิตรัฐนิวยอร์กเดือนมีนาคมค่ะ ตลาดคาดการณ์ว่าจะลดลงสู่ระดับ 35.2 จากระดับ 21.5 ค่ะ ในเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ การผลิตภาคอุตสาหกรรมเดือนมีนาคมค่ะ ตลาดคาดการณ์ว่าจะลดลง 4.1% ค่ะ แย่ลงจากเดือนกุมภาพันธ์ที่เพิ่มขึ้น 0.6% ส่วนสำหรับแนวโน้มราคาทองคำคาดว่าปรับลงสู่แนวรับ 1,700 ดอลลาร์ โดยราคาทองคำมีแนวรับที่ 1,700 ดอลลาร์ และมีแนวต้านที่ 1,730 และ 1,750 ดอลลาร์ ส่วนค่าเงินบาทค่ะ มีแนวโน้มแข็งค่าค่ะ ส่วนทองคำแท่งในประเทศเคลื่อนไหวในกรอบ 25,800 ถึง 26,150 บาทค่ะ และวันนี้ค่ะก็ได้หมดเวลาของอภิสราแล้วค่ะ สามารถติดตามอัปเดตข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ LINE Facebook ตามท้ายรายการได้เลยนะคะ พบกันใหม่ค่ะในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ